สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวดอนคนโก้มาแล้วพี่น้อง น้ำขึ้นหลายพี่น้อง โอ้ย ขึ้นไวคือเก่าครับ เห็นครับ เมื่อวานยังบ่ถึงต้นกล้วย มื้อนี้ถึงต้นกล้วยบ่าวดอนแล้วครับ บ่าวดอนฟันต้นกล้วยออกครับพี่น้อง เฮือมันจอดบ่ได้ครับ เฮือต้องแนบเข้านี่ครับ คุณกกดอกไม้บ่าวดอนก็ขนขึ้นมาไว้เทิงๆ หมดแล้วครับ ปลูกดอกไม้เลยครับ ใกล้เถียงบ่าวดอนแล้วครับ เถียงบ่าวดอนก็มีแต่เถียงห่างๆ นะครับ มีแต่ไม้ครับ ไก่ก็หลายพี่น้อง น้ำขึ้นไวพี่น้อง เถียงนั้นบ่ยอมม้างเลยครับ ไม้อะยะอยู่ครับพี่น้อง ใกล้สิลิบหลังคาแล้ว บ่ยอมม้างครับพี่น้อง ไม้ก็ไม้ไหลน้ำไม้แหละครับ เพิ่นเก็บไว้นะครับ ไว้ปลูกตูบอยู่ครับ ไว้ปลูกเถียงปลูกตูบแล้วครับ อยู่ครับ ไม้ก็สิพาไหลหนีแล้วครับ เถียงครับ เพิ่นบ่ยอมม้างครับพี่น้อง บ่าวดอนก็เตรียมมองไว้ไปครับ ไปลองเบิ่งพี่น้อง น้ำหลายๆ สิมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ทางนี้เพิ่นก็ย้ายขึ้นมาเบิดแล้วพี่น้อง ย้ายขึ้นมาเบิดแล้วครับ บ่าวดอนก็ปั๊มต้นกล้วยออกก่อนพี่น้อง ต้นกล้วยมันเข้าเฮือเข้าบ่ได้ครับ แต่มันขึ้นมาสิเข้าบ่ได้ครับ เอาต้นกล้วยออกก่อนครับพี่น้อง พักขึ้นแน่ น้ำก็ได้ อุ๊ย เฮือพี่น้องฝั่งลาวครับ แล่นมาทางบ้านเฮานี่แหละครับ เพิ่นบ่ไปทางบ้านเพิ่น อู้ เฮือลำนั้นกำลังตกเข้ามาพี่น้อง กำลังปล่อยมองเข้ามาครับ เดี๋ยวบ่าวดอนสิออกหลังเพิ่นนี่แหละครับ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง จักสิหนักหรือเบาครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันพี่น้อง บัดบ่าวดอนสาวขึ้นเฮือเด้อครับเด้อ วันนี้มาไหลมองช่วงน้ำไหลครับพี่น้องพุ่น โอ้น้ำมาแห้งครับวันนี้ครับพี่น้องพุ่น ใกล้ถึงเถียงบ่าวดอนแล้วครับ น้ำแห้งแต่ย่านพี่น้องมื้อนี้ พุ่นน่ะมองก็ไหลริบๆๆไปพี่น้อง ไหลเร็วยังตายเด้อพี่น้องใกล้ถึงตูบแล้ว เถียงแล้วพุ่นพี่น้อง ใกล้สิถึง ใกล้สิเข้าบุ้งเข้าหยังแล้วครับน้ำครับน้ำไหลครับพี่น้องมื้อนี้ ปลาจักสิมีบ่มีพี่น้องช่วงน้ำไหลครับ เดี๋ยวเขาไปลุ้นน้ำบ่าวดอนครับนี่บ่าวดอนกำลังไหลไปครับ อู้น้ำไหลเป็นตาย่านพี่น้อง บ่าวดอนยังขึ้นย่านอยู่ครับ น้ำบุญน้ำแตกแล้วพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องฝนก็ยังตกเงียบๆอยู่ครับ อู้น้ำไหลพี่น้องมื้อนี้น้ำไหลฟืนก็ไหลครับไหลอยู่กลางน้ำครับ พวกไม้พวกหยังล่ะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆครับ ใกล้ถึงเวลาลุ้นแล้วครับพี่น้อง อู้น้ำขึ้นไวครับกู้นทุ่นมองปลาดอน มองใส่ไว้ฟังครับเนาะ เห็นแต่ทุ่นลอยอยู่กลางน้ำพุ่นครับ จักสิยามได้บ่ได้พี่น้องข้างหน้าพุ่นครับ น้ำขึ้นไวครับพี่น้อง ให้พี่น้องไปลุ้นน้ำกันเลยครับ จักสิดึงขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง น้ำไหลน้ำไหล ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ หมานเด้อ โอ้หนักแท้พี่น้อง อ้าวดึงก็ขึ้นมานี่ โอ้หนักพี่น้องหนัก น้ำไหลมันหนักครับพี่น้อง มันจะมีปลาบ่มี จะโตบ่เนาะ โอ้หนักแท้ ดึงก็ขึ้นมานี่ โอ้หนักตาย หนักหนักหนัก โอ้หนักแท้หนักแท้ ไม่ขี้เงี้ย โอ้หนักแท้ หายมันจะโตอยู่ โอ้ แท้นะแท้ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เอา ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว โอ้ หนัก หนัก โอ้ เมื่อย เมื่อย โอ้ โอ้ เมื่อย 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 หนักหลาย หนักหลายพี่น้อง โอ้ โอ้ เมื่อย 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 เบิดแล้ว โอ้ เกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว โอ้ หนักหลายพี่น้อง เมื่อย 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 โอ้ น้ำหลาย น้ำหลาย บ่ไหว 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 น้ำหลายครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็เมื่อย โอ้ ดึงมองก็บ่ขึ้นครับ แต่ตัวหนึ่งก็ยังดีอยู่พี่น้อง โอ้ พุ้น น้ำครับพี่น้องเอ้ย น้ำไวหลายครับมื้อนี้ครับ หายใจก็บ่อิ่มพี่น้อง หนักหลาย ดึงก็บ่ขึ้น เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวดอนคนโก้นำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ